ครับผม แท่งขึ้นนะครับ ผมแท่งตาเนาะแบบเป็นแง้มขึ้นสองข้างเลยครับ เนี่ย นกตัวนี้ก็ ผมก็กำลังเห็นนี่แหละ บ่ค่อยเห็นปานใดนกบ่ค่อยมีเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ นกเขาใหญ่ป่าร้อยอาจารย์เนาะ นี่ก็วันที่สิบเก้าตุลาคมอาจารย์ วันที่สิบเก้าเนาะ อาจารย์ก็ สิมาเปิดแบ่งนกอาจารย์เหลืออยู่ สี่ห้าตัวหกตัวนะอาจารย์เนาะ อาจารย์ ก็ มี ตัวหนึ่งมีสอแบบ แท่งตาแบบเป็นแงมขึ้นจังซี่อาจารย์ตัวหนึ่งเนาะ เป็นแงมขึ้นจังซี่เนาะแท่งตากันแบบสวยเลยล่ะ แล้วก็ตัวหนึ่งก็มี บัวแต้มอาจารย์เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอาจารย์ เก็บไว้ในห้องนี่ล่ะ ในห้องเขานี่เนาะ ครับอาจารย์ เก็บไว้ในห้องอาจารย์ นี่นกอาจารย์ไพบูลย์ เหลือตัวหนึ่งเนาะ อาจารย์ ตัวนี้เมื่อวานนี่ก็มีอาจารย์เพิ่นมาเอาตัวหนึ่ง ครับยังตัวนี้นะครับผม เสียงเล็กขึ้นกลางนะครับผม ค่าลมดีนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ครับ ตัวละหาแดงครับผม ตัวใหญ่ครับผมสวยเนาะ นะครับ นี่ครับ สวยแล้วครับผม ลูกนกนะครับ อาจารย์ ลูกนกนะครับผม ขนลายข้อว่าท่านเต็มนะครับ ครับ พามาเบิ่งอาจารย์นี่ครับนี่ก็เป็นลูกนกนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่แล้วนะครับผม แต่ว่า เป็นบัวแต้ม อยู่หางอยู่ใต้นะครับอยู่บัวเนาะ ประมาณโอ้ยเต็มเบิดทุกเส้นเลยอาจารย์ ตัวนี้ครับ บัวแต้มทุกเส้นนะครับผม จุดดำๆดำๆเต็มเลยเนาะแต่ว่าเป็นลูกนก นะครับขาใหญ่ ครับ ไปฝึกพะเนียดก็สิ เขาทาอยู่ สี่ห้าเดือนนั่นน่าจะสามเดือนสี่เดือนในนกตัวนี้ นะครับ มีเจ้านี่นะครับ หางสั่นครับผมแข้งแตกตลอดครับนี่ครับ หางสั่นนี่ครับ ตัวนี้เชื่องครับ ตัวแข้งแตกนี่ครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ ลายสวยครับผม นี่ครับที่เด็ดเลยครับผมนี่สอตาครับผมแท่งขึ้นนะครับ ผมแท่งตาเนาะแบบเป็นแง้มขึ้นสองข้างเลยครับ เนี่ย นกตัวนี้ก็ ผมก็กำลังเห็นนี่แหละ บ่ค่อยเห็นปานใดนกบ่ค่อยมีเนาะ ครับผมเป็นแง้มขึ้นครับ ผมสอตาเนาะ เป็นนกตาใหญ่ครับ ตาโต ครับ แต่ว่าสอตาแท่งขึ้นข้างล่างข้างบนนะครับ ผม ตัวนี้ครับ ตำราเพิ่นบอกเพิ่นว่ามันก็น่าจะเป็น นกมงคลนะครับ ผมนี่ครับสอตาแบบ กวมตาเนาะแท่งขึ้นเนาะ เพิ่นสองข้างเลยอาจารย์ ปีกเกือบคัดกันพอแล้วอาจารย์ตัวนี้ สวยๆเนาะอกอกใหญ่ๆนะครับ นี่ครับเสียนซอก็หลาย เติบหนึงครับนี่ครับ นี่ตาคันนี้ก็ขึ้นครับ ผมแท่งขึ้นนะครับ ขาทันสันนะครับ ผม ตาโตๆเนาะ เป็นนกตาโต ครับผม เชื่องนะครับ ผมนก ครับเหลือสี่ตัวครับ ผมฟังนี่ครับแล้วก็นกกระจาบไพบูลย์ตัวหนึ่งนะครับ สี่ตัวเลยครับถ้าอาจารย์ท่านใด มา เอาสองตัวแรกนะครับ ผม ผมจะแถมลูกนกไข่ตัวหนึ่งนะครับเนาะ ผมแถมให้เลยครับเอาตัวไหนก็ได้ครับ ผม ถ้าเอาเป็นคู่ครับ ผมผมแถมตัวลูกนกไข่หนึ่งตัวนะครับ เอาคู่ไหนก็ได้ครับ ผมเอาเป็นคู่นะครับ ผม ถ้าเหมาไปเวิร์ดก็ยังดีครับ ผมตัวละหาแดงครับ ผมเนี่ย นะครับหาแดงแล้วผมก็สิแถมให้ลูกนกไปตัวหนึ่งครับ ผม นี่ครับบัวแต้ม บัวแต้มครับผม ลงหางครับผม ใส่หางนะครับเนาะ บัวแต้มครับกำลังจะเป็นนุ่มเลยตัวนี้ก็ได้ นะครับ ขาใหญ่ ครับ สี่ตัวนี้ครับ ผม อาจารย์ท่านไหนมาเหมาเหมาก็ยังดีครับ ผมเหมาไปเนาะ นะครับตัวนี้ก็สวยอยู่ครับ ทรงดีนะครับ ตัวนี้ครับ หางเกือบชิดกันครับ ผมปีกเนาะปีกเกือบไฟกัน ครับผม ครับอาจารย์ท่านไหนเหมาไปกะสองตัวแรกหรือว่าเอาสี่ตัวก็ได้อาจารย์ผมแถมไปเลยนะครับ ลูกนกครับเอาไปเลี้ยงครับผม ลูกนกตัวน้อยๆจะขี่ก้อนใหญ่ครับ อาจารย์ ลูกนกนะครับผม อยู่ตัวเดียวครับผมนี่ครับ นี่นะครับผม เหลืออยู่หนึ่งตัวครับ คารมจัดครับผมตัวนี้ครับ อาจารย์เนาะเอาเป็นคู่ก็ได้หรือว่าเอาวัดชีตัวก็ได้อาจารย์ หรือจะเอาตัวเดียวก็ได้ครับเอาตัวเดียวผมก็ สิบ่แถมให้นะครับถ้าเอาเป็นคู่เนาะผมจะแถมนกนกให้หนึ่งตัวครับผม เอาตัวเดียวผมบ่แถมนะครับ <laughs> นะครับผมถ้าเหมาผมก็แถมให้คือกันนะครับ นี่ครับผม นกช่วงนี้ก็ต้อยากครับอาจารย์ เพราะว่าเกี่ยวมัน รบกวนหลายเนาะบ่กล้าเอาไป นะครับผม ตัวสอตาแท่งตาขึ้นสองข้างเลยโอ้ย ยังสวยนะสีนวลๆเนี่ย หนึ่งสองสามสี่แล้วก็นกกระจาบไพบูลย์ตัวหนึ่งครับ ตัวทหารแดงคือเก่าอาจารย์เนาะ ทักเข้ามาครับผม ครับ เดี๋ยวผมถิ่มไอดีได้ไว้ให้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเบอร์โทรไปให้ครับ เดี๋ยวนะครับ นกสวยๆครับผม ครับสวัสดีครับ